วันนี้ทุกท่านมารวมตัวกัน
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
ฟื้นตำนานกลับมารอบนี้เป็นไงบ้างคะเห็นบอกว่าทำแบบอะไรอะไรโฉมใหม่ยังไงเอ่ย
อืม remaster ใหม่
ก็มีการเอาฟิล์มไปทำใหม่หมดเลยครับ มีการส่งไปถึงอินเดียเลยครับ
โอ้
ก็คือภาพกับเสียงก็คือจะ ผมว่าดียิ่งกว่าเวอร์ชันที่ฉายเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้วอีกครับ
เออ
อันนี้ก็คือจะเป็นระบบ โฟร์ เค
ใช่ครับ โฟร์เคแล้วก็เสียงก็จะเป็น
เลยใช่ไหม
mix ในแบบ Dolby Atmos ด้วยครับ
ค่ะมัน
เออ
ก็
มันจะแตกต่างจากที่เราเคยดูยี่สิบปีที่แล้วไงถ้าถ้าอธิบายคนดูอะไรเงี้ย
อืม
โอ้เล่าหน่อย
ก็แบบภาพมันก็จะคมชัดกว่าเดิมครับแล้วก็แสงเสียงต่างๆ
ค่ะ
ที่แบบว่าเราทำเนี่ยก็ผ่านมาจากมือเราสองคน แล้วก็เสียงเนี่ยแบบมันก็จะกลับมาอยู่ในระบบที่แบบว่าทันสมัยอะครับ
อืม
ก็คือว่ามันก็จะแบบแยกลำโพงต่างๆในโรงได้เหมือนแบบว่าหนังสมัยนี้เลยฮะ
ก็คือหนังใหม่เลยใหม่เอี่ยม
ใช่ครับ
อืมแต่
ใช่ครับ
เหลือสมจริงเลย
เนื้อเรื่องนี่คือเหมือนเดิม
เออ
ใช่เนื้อเรื่องเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีแก้แบบใช้ ซี จี แก้บางจุดที่แบบว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเราน่าจะทำก็แบบว่าคราวนี้เราก็ได้โอกาสทำอะไรอย่างเงี้ยให้มันสมบูรณ์มากขึ้น
มีมีซีจีด้วย
ครับ อืม
อ่ะอ่ะตัวตัวที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องจะยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
ยี่สิบปีผ่านไป
เอ
ยี่สิบปีผ่านไป
ค่ะ
อ
เหมือน
กลับ
เราแจ้ง
เดิม
มา
เกิดเลยนะอิมเราแจ้งเกิด
เหมือนเดิมเลยไหม
เหมือนเดิมเลยไหม
นะ
อืม
ไม่รู้ก็ถามคนดู
เออ
เราก็อยากจะดูเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยได้เห็นตรงเวอร์ชันแบบนี้นะเขาบอกว่าสมจริงมากคือเสียง
ค่ะ
อืม
กระหึ่มชัดแจ๋วกิ๊บอะไรอย่างเงี้ย
เออผ่านมา
แล้ว
ยี่สิบ ปีมันนึกถึงบรรยากาศเดิมๆที่เราเคยถ่ายทำตอนนั้นไหมคะ
นึกถึงอย่างเดียวค่ะขี่คออนันดาค่ะนี่รอเพื่อนมานี่รออนันดามานะเดี๋ยวจะขี่คอต่อ
เออ เป็น เออ เดี๋ยวจะขี่คอโชว์ด้วยเหรอครับพี่อิม
ไม่รู้ตอนนี้อนันดาไหวหรือเปล่าเพราะยี่สิบปีแล้วไง
โอ้
กระดูกร้าวกระดูกร้าว
โอเค
เออ
ถ้าแล้วถามว่าฉากประทับใจของอิมก็คือฉากนี้เหรอหรือว่า
กับอีกฉากหนึ่งคือฉากที่ไต่ไต่ไต่ตึกอะ
บันบันได
อ่าอ่า
ไต่บันไดไม่ได้ถ่ายวันเดียวนะ
โอ้กี่วันคะ
ใช่ไหมเพราะว่าน้องอิมมีเข้าโรงพยาบาลด้วยเพราะเหล็กมันต้องเอาตัวติดกับโครงเหล็กไงเพราะว่าแรงดึงดูดของของทั่วไปเนี่ยมันตัวต้องออกจากบันไดใช่ไหมแล้วเราต้องคว่ำหัวลงอ่ะแล้วถ่ายจริงไงถ่ายจริงถ่ายเสร็จตีสี่ตีห้าเนาะ
อ๋อ เออ โอ้
อืม
หลายวันถ่ายหลายวันค่ะชอบฉากนั้นมาก
ประทับใจอันนั้น
โอ้
สามวัน
เพราะว่าโหดมากแล้วก็เล่นเองด้วยไงมันก็เลยแบบประทับใจ
สามวัน
เออพี่จ๋าล่ะคะ
พี่จ๋าล่ะคะ
ค่ะ
ประทับใจอะไร
ฉากประทับใจของเรา
ประทับใจในความตั้งใจของผู้กำกับค่ะเขามีสองคนเขาก็จะให้เล่นสองเวอร์ชันก่อน
อืม อืม
โอ้โห
<laughs> ผู้กำกับยังไม่ยังไม่ลง
เอาเหรอ
ยังไงอะ
รอยตอนนั้น
มันแบบ
ตีกันทุกวัน
เวอร์ชันโต้งก่อนแล้วก็เป็นเวอร์ชันโอ
เออ
เออ
แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่สามคือเวอร์ชัน mix ระหว่างโต้งกับโ
โอ้โ
อ๋อ
อ
ห
ค่ะ ก็จะมีสามเวอร์ชันไว้เลือก เพราะว่าเขาอยากให้มันออกมาดีที่สุด
เออ
ค่ะ
อันนี้ประทับใจหรือบ่น
แต่มันก็ออกมาแต่มันก็ออกมา
น่าจะน่าจะบ่นมากกว่า
ประทับใจหรือว่าความในใจเอางี้ดีกว่าพี่จ๋า
จึ้งนะออกมาดีจริงอะ
คือเสียงที่พูดออกมาเป็นการชมแต่ inner มันไม่ใช่หรอ
เออ
ไม่ใช่
คะ
ใช่แต่เนื้อหาเมื่อกี้น่าจะเป็นความในใจค่ะพี่จ๋า
อ๋อเหรอคะ
แต่ใดๆก็เป็นหนังในตำนานเรารู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าแ
เออ
ยี่สิบปีที่กับ
ฟนๆแบบยกให้เป็นยกขึ้นหิ้งเลยอ่ะเออ
เออเป็นหนังประสบความสำเร็จ
คือทำผมทำหนังมาอีกหลายเรื่องมาก ๆ เลยนะครับ ก็ แต่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะในไทยหรือต่างประเทศคนก็ยังพูดถึงเรื่องนี้มากที่สุดอยู่ดี ก็รู้สึกดีใจมากที่
อืม
ยี่สิบ ปีผ่านไปก็ยังได้กลับมาฉายโรงอีก ก็อยากให้ผมว่าหลายคนยังไม่เคยดูในโรงครับ
อืม
ก็เลยอยากให้กลับมาสัมผัสเพราะว่าคราวนี้ภาพและเสียงมันเต็มอิ่มกว่าเดิมมากด้วยครับ
ค่ะ
พี่แต่มันจะน่ากลัวมากเลยนะ
เออ
เพราะว่าขนาดเราดูแบบเรา
ตอนนั้นน่ะก็น่ากลัวแล้ว
ดูในโรงตอนนั้นเราก็กลับบ้านไปซื้อ
กลับบ้านไม่ได้อ่ะ
ดี วี ดี ไปดูอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
เราก็ยังกลัวแล้ว
ดีวีดีก็ยังน่ากลัวค่ะ
ขนาดเล่นเองนะเนี่ย
ถ้าเกิดมัน เล่นเองก็กลัวกลัวจริง
แต่รุ่นแต่เด็กรุ่นใหม่ไงเขาอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสชัตเตอร์ไงเด็กที่
ใช่
ค่ะ
เป็นแบบพ่อนี่ยี่สิบปีไง
เออ
อืม
ต่อจากนี้รุ่นใหม่จะได้รู้คำว่าชัตเตอร์หนังชัตเตอร์หนังผีเป็นยัง
คืออะไร
โอ
ไงไง
เออ้
ไม่แน่อิมอิมอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้
อ๋อ
เออ
แม้ว่าอิมอาจจะกลายเป็นเฟี้ยวฟ้าแบบนี้ไปแล้ว
กลับมาเป็นผี
เปลี่ยนชื่อหลายรอบแล้ว
เอออันนี้มันจะมีการ remaster มันจะมีส่งออกไปต่างประเทศใหม่ด้วยไหมคะหรือว่ายังไงบ้างคะพี่โต้งค่ะ
จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นที่เราทำน่ะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าที่ต่างประเทศมันมีการกลับมาฉายโรงตลอดเวลาเลยครับ
อืม
ผมเห็นว่าที่ญี่ปุ่นเอยไต้หวันเอยหรือว่าเกาหลีมันมีกลับมาฉายในโรงด้วยครับเราก็เลยคุยกับโอว่าเฮ้ยเป็นโอกาสดีมากเลยเพราะว่าคุณภาพตอนนี้มันตอนนั้นน่ะมันไม่เท่ากับตอนนี้
เออ
ถ้า remaster มันจะดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็จริงครับเพราะทันทีที่ประกาศว่าเราจะทำเนี่ยมันก็มีหลายประเทศซื้อละหลัง
ค่ะ
ค่ะ
จากนี้ก็หลังจากฉายไทยก็จะมีการฉายโรงที่ต่างประเทศตามมา
อ่า
หลายที่เลย
ก็ถือว่าลงทุ่มทุนเหมือนกันในการเอ่อ remaster ครั้งนี้
อื ม
ครับใช้เงินเยอะเลยครับ
ได้ข่าว
แปลว่าแปลว่ามาดูกันหน่อยครับ
เยอะแค่ไหนคะกับการ remaster ครั้งนี้
เท่าที่บอกได้อ่ะ
เท่าที่บอกได้
ก็ หลักล้านครับหลายล้าน
อืม
ครับ
อ๋อ แล้วจะบอกนักแสดงได้ค่าตัวไหม
ได้หัวใจค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ไม่หัวใจ
ทำด้วยหัวใจ
นี่
แต่ไหนๆก็แบบ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหมายถึงว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ได้ดูเขาจะได้สัมผัสจริงๆนะเพราะว่าตอนนั้นคือเป็นรุ่นเราไง
เออ
อ่
อ่า
รุ่นเราที่ได้ดูใช่ไหมแล้วเราก็พูดกันทั่วประเทศไทยเลยว่าอุ้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทีนี้เด็กรุ่นใหม่มาดูจะได้คำที่แบบว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่าง
า
อ่า
เงี้ย
หรือไปที่ไปว่าหนังนี้จริงๆแล้วเมื่อก่อนที่มันโด่งดังเพราะอะไรอย่าง
คราวนี้
ใช
นี้
่
แล้วเมื่อก่อนไม่เคยเปิดตัวอิมด้วย
เออ
อ่าใช่
เป็นใช่ไหมก็ต้องเก็บตัวใช
เหรอ เอาเป็นความลับ
ใช่่เออ
เดี๋ยวไม่น่ากลัวไง
แต่เราไปดูตอนนี้ก็ยังน่ากลัวอยู่นะคะ
เออ
เออ
อันนี้รอดูแบบตอนเป็นมีมในแบบว่าโซเชียลยุคปัจจุบันในติ๊กตง TikTok อะไรเงี้ยรอฉากไหนเป็นมีมไหมเป็นพิเศษ
อ่า
ฮะ
มันต้องมันต้องมีมีมไง
เออยุคนี้เป็นยุคแบบไวรัลยุคมีมอะไร
มี ฉากน่ากลัว
อ๋อก็ไม่รู้ไม่รู้ผู้กำกับเขาจะเอาฉากไหนที่ไปใส่อ่ะ
เงี้ย
น่าจะได้หลายฉากอยู่น่าจะได้หลายฉาก
แต่จริงๆแล้วมันน่ากลัวทุกฉากเลยนะจนจน
อ่า
อืม
กระทั่งหนังเราต้องการเบรกให้มันแบบว่าอารมณ์ให้มันเบาๆหน่อยเพราะมันมันตึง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 
อืม
เออ
ตลอดเลยอ่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ไหนๆก็ถามมาแฟนหนังฝากฝากถามนะ ไหนๆก็ยี่สิบปีแล้วจะมีภาคสองภาคอะไรอย่างงี้ไหมเออคนถามมาเยอะมาก
เออ มีโอกาสไหมคะ
คิดว่าไม่น่าจะมีแล้วภาคสองมีภาคนี้เลยฮะ
นึกบทไม่ออกเลย
ครับฮะ
เพราะว่าตอนจบมัน
กำลังจะมา
ครับ
พีคมากเลยอ่ะ
อืม
ตอนจบมัน
อ่า
อืมอืมอืม
พีคแบบสุดๆละ
พลิกไปแล้ว
หรือว่าเป็นภาคจักรวาลขยายต่ออะไรอย่างงี้ไหม
อืม
อืม
เออ
โอ้โห
ไม่ไม่น่าจะมีแล้วฮะก็คง
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
นี่ไงอนันดาพอดี
คงเป็นคงเป็นเวอร์ชันนี้โอ
มาแล้วเย้
้
ขี่คอขี่คอ
ขี่คอเลยเลย
ขี่คอเลย
เชิญตรงกลาง
สวัสดีครับ
ขี่คอขี่คอ
สดจริง
ขี่คอ
มาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไหวไหมตอนนี้ไหวไหม
มาเลยมาเลย
พูดแล้ว
จนไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ก็ดีแล้วไงก็เข้าไปดูสิ
การกลับมา ยี่สิบ ปีของชัตเตอร์เรารู้สึกไงบ้าง
เออเอาจริง ๆ มันแปลกนะ เพราะว่าชัตเตอร์เป็นหนังที่ถึงทุกวันนี้ผมไปที่ไหนก็ยังมีคนก็ก็ยังก็ยังมีคนทักทักถึงเรื่องนี้อยู่ฮะไม่แล้วก็ไม่ได้น้อยลงด้วย แล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะถ้าไปเทศกาลหนังแบบชาวต่างชาตินี่ก็ยังพูดถึง
ค่ะ
แล้วก็ยังแซวอยู่เรื่องเดิมๆไอ้
ปวดคอไหม
ปวดคอปวดคอไหมอะไรเงี้ยก็ก็ปลงแล้วฮะมันมีช่วงที่รำคาญนะฮะมีช่วงที่แบบถามจนเบื่อแล้วก็ช่วงหลังก็แบบแบบถามแล้วรู้สึกเออปลื้มว่ะผ่านมา ยี่สิบ ปีคนก็ยังคนก็ยังทักถึงเรื่องนี้อยู่
เป็นสโลแกนหนังตอนนี้ไง ยี่สิบ ปีผ่านไปยังปวดคอหรือเปล่าเนี่ย
เอาเหรอจริงเหรอ
นี่ไง
เอออิมเขาบอกว่ายี่สิบไม่ไม่เขาบอกยี่สิบปีแล้วอ่ะยังให้
กูไม่ได้ ขี่ไม่ได้แล้ว
ไหวไหม
หมอนรองกระดูกไม่ดีเว้ย
กระดูกเริ่มกองแกงกองแกง
ไม่ขี่เลยเหรอ
เมื่อเมื่อกี้เราถามกันถึงเรื่องของภาคที่สองพี่จ่อย
อยาก
พร้อมไหม
อยากให้มีไหมฮะ
ฮะภาคสองเหรอ
หรือภาคต่อที่เป็นเนื้อเรื่อง
มันจะมามันจะมาขี่คอคอกูอีกอันเนี้ย
อันนี้ต้องเป็นแบบแบบใหม่แบบใหม่แบบใหม่ต้องดู
เออกูขี่แทนได้ไหมกูขี่แทน
บ้าบอกไปพ่อ
แบบเป็นเรื่องต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือภาคต่อที่แบบเรื่องต่อ
พี่จ่อย
กับฉันมา
เชื่อเชื่อ เชื่อไหมมันมีมันก็มีคนเคยมาทักนะ แบบก็เคยมาเสนอเป็นแบบคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเราแบบนี่มันก็ต้องถามคนนี้ป่ะแก๊งนี้ป่ะไม่เกี่ยวกับเราวะ
เออ
ก็ถ้าถ้ามีต่อก็ก็น่าสนใจ แต่อาจจะต้องเป็น cast ใหม่ไปเลยป่ะแบบเหมือนแบบ
นี่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่
ไม่แต่ไม่ไม่ไม่
พ่อรุ่นแม่
ไม่แกเป็นผีแกเป็นผีแกกลับมาได้ไง
อมตะใช่ไหมอมตะ
นี่นี่ยังไม่ตายนี่ยังไม่ตายก็กลับมาได้
เออ
ก็ไม่ตายไง
แต่กูเดี้ยงแล้วไง อ๋อ เออ เคยเคยคิดคอนเซ็ปต์เป็นเหมือนแบบมี mystery อีกอันหนึ่งแบบคนละเรื่อง
มีเวลาไหมมีเวลาไหมคะทุกคน ใช้เวลา
กูมาไกลกูมาไกล
รถติดรถติด
ไม่กูเคยคิดว่าแบบถ้ามันมีเรื่องเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่มันต้องวกกลับมาหา
เออ
ตำนานเก่า
ความจริงความจริงผ่านแบบอาจจะเป็นโรงพยาบาลที่ไอ้นี่อยู่หรืออะไรเงี้ย
ก็
ทำสิทำสิ
ซื้อเรื่อง
ขายได้ชัวร์
ซื้อเรื่องเลยซื้อเรื่อง
นี่
พี่จะลงทุนให้พี่โจ้ง
ฮะ
เออ
ใจเย็น
เป็นไหมเป็นนายทุนเองนะฮะ
เขามีนายทุนตั้งเยอะตั้งแยะเจ้ากูสร้างบ้านอยู่อย่าอย่าไปยุ่งกับตังค์กูบ้านกูแพงมากตอน
กลับมาเรื่องนี้
อ่ะฉากไหนประทับใจสุดอนันดาจะจำได้ไหมยี่สิบ
เออ
ปีที่แล้ว
คือถ้าส่วนตัวก็ยังก็ยังนึกถึงฉากที่เราไปถ่ายไอ้
ปีนตึกปะ
ที่เขากลับหัวปีน
ปีนตึก
เออฉากเดียวกัน
ใช่ใช่
ไอ้ที่มันไต่บันไดอะนะ
คือคือเรื่องราวของชัตเตอร์มันมีเยอะใช่ไหมเพราะตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้เป็นหนังแบบฟอร์มนั้น เพราะว่ามันเริ่มจากค่ายฟีโนก่อนก่อนที่ไปจับมือคู่กับแกรมมี่นั่นนี่แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือจำได้ไปดูฉากนั้นแล้วแบบโหมีเครนขึ้นมาอย่างนี้แบบ เชี่ยนี่หนังอินดี้ตอนไหนวะ <laughs> มีสลิงนี่ห้อยหัวลงมาแบบฝนตกโอ้โหแบบเป็นฉากจำถึงทุกวันนี้ก็ยังจำจำฉากนี้ได้ได้ได้ชัดเจนมาก
มันแบบไอ้เหี้ยเลยเหมือนกัน
เออประมาณนั้นน่ะแบบโหเฮียแม่งอย่างนี้เลยเหรอ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ไม่แล้วมันมันเป็น setup ที่ unique มากนะนั่นนะที่เขาต้องมา rig สลิงอินแล้วก็ต้องกลับหัวแล้วก็ต้องปีนลงมา
เออ
แล้วก็ฝนก็ตกอีกอะไรก็ไม่รู้โอ้
อ่าเออพี่ต้องบอกว่า remaster ครั้งนี้ก็คือใช้ทุนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้คนแบบว่า
เชิญชวน
เชิญชวนมาดูหน่อยค่ะหรือเด็กรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยดูในยุคนั้นอะไรเงี้ย
ให้มาพิสูจน์เนี่ยหนังผีของแท้ร้อยล้านของจริง
ตำนานเลยเชิญชวน
ชวนสิครับ
ชวนแล้ว
ชวนแล้วชวนแล้วเหรอกูต้องชวนอีกเหรอเนี่ย
ก็เมื่อกี้จะไปแล้วรอนันดา
อ๋อ
ยี่สิบปีไงอันนี้รุ่นใหม่
เออก็สำหรับรุ่นใหม่อาจจะเคยเห็นพ่อพ่อแม่พูดถึงแบบ เฮ้ยปวดคอปวดคอแล้วแบบเฮ้ยพ่อแม่พูดถึงอะไรวะ เนี่ยโอกาสของคุณเนี่ยมาดูได้เลยฮะชัตเตอร์เข้าโรงวันที่วันที่เก้า
เก้า
ผมก็น้องใหม่นะฝากตัวด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อุ้ยทันเธอทันมันเลิศ
กูรถติดอยู่ข้างหน้า สิบ นาทีเนี่ยกูแบบไปเที่ยวแม่งไม่ขยับเลยเนี่ย
จับไม่ไหวแล้ว